แม่นบ่มี ตะกี้บ่ได้เฮ็ดบ่ครับ
มาเบิ่งบั้งไฟโบกครับ
ก็เฮ็ดอยู่นะเนาะหมีเนาะ
นี่บั้งไฟโบกเทพหมีนะครับ หรือ เอ่อหมีเทวดาบ่ <laughs> หรือหมีเอ่อจวดปุด อ่านะครับ นี่เทพหมีนะครับ ผมเตะบอลเก่งเป็นเก่งนะครับ ผมหาตัวจับยากนะครับ ผมบ่แม่นปลาไหลนะครับ ลื่นเป็นลื่นนะครับนี่ พิวครับพิว ไฟล่าสุดก็พักประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับ ผมมาบาดเจ็บนะครับ ผม เจอของหนักเข้าไปนะครับ ผม มงเอ่อศีรษะกระแทกกันนะครับ ถึงกับร้าวเลยนะครับต้องพัก ตอนนี้เตะได้แล้วบ่
ได้แล้วครับ
อ๋อเตะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยลุงหลอดสิพาไปซ้อมอยู่เทศบาลนะครับ เดี๋ยวรวมพลก่อน ช่วงนี้ฝนตกรอไปก่อนครับ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดบั้งไฟสู้กับพี่กับน้องนะครับ ผมสิเปิดราคาใด
ยี่สี่ยี่ห้านี่แหละครับ
ยี่สี่ยี่ห้านะครับ ผมแปดเพียงไว้สั่นเพียงร้อยนี่บ่หรือเพียงสองร้อย
เพียงร้อยแล้วเนาะครับ
เพียงร้อยนะครับ ผมบัตรยั่งของหมู่นะ <laughs> บักสูงหนึ่งอ่านะครับจะกองไล่แปดเพียงนะครับ เพียงยี่นะครับอ่ามาเบิ่งนะครับน้องหมีสิประสบความสำเร็จหรือไม่ครับ เหลือแต่หมานหวานเจี๊ยบเจี๊ยบนะครับอ่ารอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับ ผมขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ